เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านเดี่ยวราคาถูกนะครับ หลังนี้เป็นบ้านสวยๆนะครับกับบรรยากาศดีๆมีพื้นที่กว้างขวางนะครับ ตัวบ้านมี3ห้องนอน1ห้องน้ำครับสามารถจอดรถได้ 3-4 คันเลยนะครับกับเนื้อที่54ตารางวาครับหน้าบ้านเทพื้นเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทาสีให้แล้วบางส่วนนะครับก็สวยๆสะอาดกันไปเลยนะครับพิกัดอยู่หมู่ 6 ตำบลบางโทรัดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับแปลงนี้ นะครับ ภายในบ้านก็สวยงามนะครับไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรม ซื้อในเดือนนี้ลดราคาไปเลยนะครับ 50,000 บาทนะครับสำหรับคนซื้อจริงนะครับราคา2 ล้านบาทครับค่าโอนก็คนละครึ่งนะครับกับผู้ขายครับ และยังมีของแถมเป็นแอร์2ตัวด้วยนะครับมีของแถมด้วย มีสถานที่ใกล้เคียงเป็นบิ๊กซีโลตัสดูโฮมนะครับเซ็นทรัลมหาชัย สนใจก็รีบจับจองสอบถามเจ้าของได้เลยนะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอยากนัดดูบ้านก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ